สวัสดีครับผมหนูโพธิ์ดำนะเจอกันอีกแล้วในการตอบคอมเมนต์นะพี่จะตอบคอมเมนต์ของน้องคนนี้ที่ถามพี่มาว่าพี่ครับ ผมอยากจะทราบว่านชที่เดินออกมาเนี่ย ที่แขนเสื้อเนี่ยเขามีสีแดงกับสีเขียวหมายความว่าอะไรพี่จะบอกอะไรให้นะ มันเป็นแขนเสื้อบอกเกี่ยวกับคดี แขนเสื้อสีแดงจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์เกี่ยวกับความผิดเอเกี่ยวกับชีวิต คดีฆ่าคดีผู้หญิงคดีข่มขืน อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นคดีทั่วไปเนี่ยจะ เป็นชายเสื้อสีแดงและมันจะบ่งบอกว่าอัตราโทษจะสูง นะเนี่ยคือสีแดงส่วนสีเขียวจะเป็นคดียาเสพติด คดีทั่วไปคดีเล็กๆคดีลักทรัพย์คดีเสพ นะเป็นเป็นของพวกเนี้ยร่วมทำร้ายร่างกายอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นคดีเล็กๆเพราะว่าเวลาไปขึ้นศาลเวลาออกมา แถบเสื้อเนี่ยมันจะบอกเกี่ยวกับรูปคดี ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาเขาตรวจสอบเวลาออกมาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อวันเนี้ยออกศาลกี่คนออกศาลห้าคนคดีฆ่าคดีฆ่า คดียาคดียาคดีเสพ อ้าวครบ ก็เท่ากับว่าวันนี้ต้องมีแขนเสื้อสีแดงสองคนแขนสีเขียวสามคนเนี่ยครับ คือเรื่องสีเขียวกับสีแดงชายเสื้อนะหายสงสัยได้แล้วและไม่ต้อง คือเอาไว้คิดเอาไว้ให้รู้ถ้าเราไปเจอเราจะได้รู้ว่าเขาอ่ะโดนโทษอะไรแต่ไม่ได้นำเสนอหรืออยากจะให้เขาไปอยู่ข้างในนะ สรุปว่าขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นี้และฝากกดติดตามพี่ด้วยช่อง TikTok ของพี่และ YouTube ใต้โปรไฟล์ TikTok พี่ด้วยนะ เร็วๆนี้มีอะไรดีๆให้ดูนะขอบคุณมากครับ